สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาเล่นเกมแพนด้าน้อยกันนะคะ พี่เพิ่งไปโหลด4เกมเลยนะคะ เพราะว่ากลัวพื้นที่ที่เต็มนะคะ ทำไมน้องๆถามว่าทำไมพี่ไม่ทำคลิป เอ้ยทำไมพี่ไม่ทำแอนิเมชันเหรอคะ อ๋อ เพราะว่าพี่เหนื่อยแล้วค่ะ ต้องพักเล่นเกมบ้าง เดี๋ยวพี่จะไปทำแอนิเมชันต่อนะ โอเค เราจะมาเล่นเกมแพนด้าน้อยไหนดี เดี๋ยวขออนุญาตเป็นเน็ตนะคะ ว่าเกมแพนด้าน้อยมันมีโฆษณานะ โอเค พี่เพิ่งไปโหลด4เกมมาเลยนะคะ เพราะว่าไม่อยากโหลดเพิ่มแล้วอ่ะ เพราะว่ากลัวพื้นที่ที่เต็ม โอเค ไปเล่นกันเลย วันนี้จะมาเล่นวันหยุดของแพนด้าน้อยแล้วกันนะโทรศัพท์พี่ออกจะแหลกๆนิดนึงนะ เพราะว่าปีนี้ปี 2022 แล้ว ของพี่ใช้มา3ปีแล้ว มันจะเป็นสีดำๆนะ โอเค กลับมาละ
Baby bus.
เดี๋ยวเบาเสียงแป๊บนึง โอ้ 2022 โอเคมาละ กดเองเลย วันหยุด
วันหยุดพักร้อนของแพนด้าน้อย
ขอโทษที่อ่านผิดนะคะ รีบอ่าน
ที่นี่คือโรงแรมแพนด้าน้อย ขอต้อนรับ และขอให้สนุกกับการเข้าพักของคุณ
เกมนี้ไม่สามารถโหลดได้นะคะ ใน Play Store
โปรด ตรวจสอบให้แน่ใจว่า
หรือ
คุณแพ็ค กระเป๋าก่อนที่คุณจะออกจากห้อง
Google Store ก็ได้นะคะ
โปรดแยกและจัดเรียงสิ่งของเหล่านี้ อย่าทิ้งสิ่งของของคุณไว้เมื่อคุณออกจากห้อง
โอเค
ห้องของผมอยู่ไหน
อยู่นี่
ผมอยากไปพักจัง
อยู่นี่
นี่คือสัญลักษณ์ทางออกฉุกเฉิน เมื่อคุณพบเหตุอันตราย คุณสามารถใช้ทางออกนี้เพื่อออกจากอาคาร โปรดค้นหาสัญลักษณ์ทางออกฉุกเฉิน
นี่
ใช่ นี่คือสัญลักษณ์ทางออกฉุกเฉิน
นี่
อันนั้นแหละ คุณพบหมดแล้ว
นี่
อย่าลืมว่าหลังจากที่คุณพบห้องของคุณแล้วโปรดค้นหาสัญลักษณ์ทางออกฉุกเฉิน
น้องๆ พี่โหลดมา 4 เกมนะคะ เพราะว่ากลัวพื้นที่พี่เต็มนะคะ
จากนั้นค้นหาทางออกฉุกเฉิน หลังจากที่คุณไปถึงห้องของคุณแล้ว คุณต้องล็อกประตู เราไปเล่นเซิร์ฟกัน เมื่อคุณพบฉลาม อย่าลืมกระโดด
อุ๊ย
ลองต่อไป ฉันแน่ใจว่าคุณจะสามารถกระโดดข้ามมันได้ในครั้งต่อไป
น้องๆเคยไปเที่ยวไหนบ้างนะคะไหมคะ พี่ไม่เคยไปนะคะ พี่อยู่บ้าน อุ๊ย โทษที น้องๆเคยไปเที่ยวไหมคะ แต่พี่ไม่ได้ไปนะ เพราะว่าโควิด ตอนเด็กพี่เคยไปเที่ยวนะ แต่โตมาพี่ไม่ได้ไปเพราะว่าโควิด นะคะ อุ๊ย กระโดดพลาดอีกแล้ว เกมนี้เล่นเพลินนะคน สามารถไปโหลดได้นะที่ Play Store หรือ Google Store ได้นะ พี่โหลด4เกมแค่นี้เพราะว่า กลัวโทรศัพท์พี่พื้นที่พี่เต็มนะคะอย่าเพิ่งเบื่อนะ เพราะว่ากลัวโทรศัพท์พื้นที่พี่เต็มน่ะพี่กลัว มาแจ้งเตือนว่าพื้นที่พี่เต็ม
ผมอยากทานของพวกนี้
โอ้ขอโทษทีที่กดผิด ก็ไปเลย นี่ไง
น้ำผลไม้
เอาแก้วไหนดีอะพี่ชอบแก้วแนวนี้นะ มันดูโรแมนติกอะ น้ำส้มไหม โอเค พี่เอาน้ำส้มแหละ หลอด อันนี้อะ เอาก่อนจะพี่เอา
ขอบคุณ
พี่ลืมตกแต่งไอ้ที่พวกล่ม
สลัด
ใส่อันนี้แล้วกัน กุ้ง กุ๊ก กุ๊ก โอเค เอานะเนี่ย <laughs> พี่ชอบช็อกโกแลต แต่พี่ไม่กินสลัดหรอก พี่ไม่ชอบผัก เอานี่แหละ
ขอบคุณ ไอศครีม
น่าจะอร่อยแน่นอนไอศครีม เอาแบบซั่วแล้วกันนะ กินง่ายดี เอาเนี่ย พี่ชอบช็อกโกแลต พี่ชอบช็อกโกแลตน้องๆน้องๆชอบรสอะไร น้องๆชอบรสอะไรนะ พี่ชอบรสช็อกโกแลต เพราะว่าตอนเด็กอ่ะ พี่ชอบกินช็อกโกแลต โอเค เสร็จแล้ว ไปกินกันเถอะ
ขอบคุณ
โทรศัพท์พี่ออกจะแหลกๆนิดนึง เพราะว่าพี่ใช้มา3 ปีแล้ว อันนี้ครบแล้ว3 ปีแล้ว มันเริ่มเก่าแล้วว่ะ ไปนี่กัน
ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงแรมแพนด้าน้อยค่ะ คุณยังสามารถใช้เครื่องเช็คอินได้ด้วย
โอเค ขอสแกนบัตรหน่อย
ยินดีต้อนรับสู่เครื่องเช็คอินของแพนด้าน้อย โปรดเลือกว่าคุณต้องการเข้าพักนานเท่าใด
นี่
โปรดเลือกห้องพักของคุณ โปรดชำระเงิน
โอเคครับ
โปรดรับคีย์การ์ดห้องพักของคุณ ขอบคุณท่านลูกค้าผู้มีอุปการะคุณ
เล่นเกาะทรายแล้วกัน
ปราสาททราย
ปราสาททรายนี่น้องๆน่าจะเคยเล่นแหละ อันนี้ไงนะ กำลังมาด้วยเหรอเนี่ย กินนี่แหละ โอเคนะคะ ขอจบคลิปอย่างเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันนะ